เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้ผมผู้กองนะครับผมนะเจอกันทุกวันเหมือนเดิมนะจ๊ะไปลุย let's go ศูนย์เก้าสี่ สองเจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดสาม หกแปดแปด เก้าหกสี่ สามสี่สี่ สองสามเก้า ห้าสามสี่สามห้าสี่ครับขออภัยหนึ่งสี่สอง หนึ่งสองศูนย์ ห้าสองเก้าครับผม ห้าหนึ่งสี่ หกแปดเก้า เก้าแปดห้า เก้าห้าหนึ่ง เจ็ดสามแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งห้า สามสองห้า สามศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งหก สี่สองแปด หกศูนย์แปด หกสองห้า หกสี่ศูนย์ เก้าสี่สาม ห้าสองสอง เก้าห้าสี่ สี่เจ็ดศูนย์ ต่อมาเป็นเจ็ดห้าหนึ่งครับผม ถัดมาเป็นหนึ่งสี่ห้าครับผม แล้วก็หนึ่งเก้าสองครับผมถัดมาเป็นที่สี่หกสองนะครับผมนะถัดมาอีกศูนย์สองแปดนะครับแล้วก็สามสี่อ่าศูนย์สามสี่นะถัดมาเป็นแปดหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะ ต่อมาเป็นหนึ่งสามหกแล้วก็ สามศูนย์สองถัดมาเป็นสี่หกหนึ่งครับ แล้วก็ เก้าสี่ สามสี่เก้าครับขออภัย เก้าห้าแปด หกเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดห้า สามห้าหก เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหก สองสี่หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดหก เก้าห้าสี่ สามสามสาม สี่สามศูนย์ สามแปดสี่ สี่เก้าเจ็ด
Made by D J Pao Remix.
ต่อ แปดห้าแปด เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดห้า อ่าเจ็ดห้าเก้าครับ สี่เก้าสอง สองห้าแปด สามแปดสี่ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสามห้า หนึ่งศูนย์หก สี่สองห้า ห้าเจ็ดห้า เก้าสามหนึ่ง หกสองสอง สามห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าอ่ะมาดูรายชื่อผู้โชคดีกันนะครับฝั่งด้านขวานะเหมือนเดิมรายชื่อตรงนี้ผมก็จะโพสต์หน้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ผมโพสต์ผมก็จะระบุกติกาเอาไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆนะรบกวนอ่านกติกาเลทให้ชัดเจนนะครับผมนะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับกิจกรรมมีทุกวันนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับผมนะที่สำคัญลงทะเบียนก่อนสามทุ่มนะจ๊ะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันที่เก้านะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ